โอ้โหไม่เอา
เสิร์ฟเบาๆลูกนี้กิฟหลังเท้า
เว้ย
ยกไหลมาแบบนี้เอ้าติดเกี่ยวเอ้าเอ้าไหลมาแบบนี้เอ้าติดเกี่ยวเอ้าเอ้าโอ้โอ้ ติดเกี่ยวพี่วัดนะผม สิบสี่เท่าครับสูสีมากครับเอ้า
ใส่ทุกเหลี่ยม ตังค์ไม่มีจ่ายเขาหรอก
โอ้เสิร์ฟกิฟหนึ่ง
มึงดูเนี่ยใครจะเกี่ยว
ไหล โอ้โหยังอยู่ ยกไป ตัดยอดกิฟโอ้โหลูกนี้ครับ โอ้ สุดยอดนะผมนี่ พี่วัดซันแบ็ก เอ้าสิบสามสมโอ้โหสามวันนี่เตะดีทุกลูกเลยครับผมว้าวพี่โน้ตไหลไปแบบนี้พี่วัดซันแบ็กติดเกี่ยว ยกอังโอ ติดเกี่ยวกิฟนะผม ติดเกี่ยวครับผม น้องโปเต้ครับโอ้โหเรียบร้อย
มีเตะอยู่ครับบัตโนตคู่ต่อไปนะครับ
เสิร์ฟมา ยกห่างหน่อย ติดเกี่ยวห่างแบบนี้ก็ติดเกี่ยวครับ
โอ้ ยพี่โน้ตเกี่ยวได้แล้ว
เด้งตัวเตะครับเรียบร้อยโอ้โหมา ต่อที่ศูนย์ต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟตัดยอด
ยอดเรียบร้อยเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกิน
ซุปเปอร์กิฟ โอ้โหลูกนี้ครับฝังเลยนะผมโอ้สุดยอดนะผมน้องโปเต้ เสิร์ฟวัดไปครับพี่วัด พี่โน้ตไหลมาแบบนี้ก็ โอ้ยเรียบร้อย
เลยเนี่ย
เสิร์ฟมาช่องกลางครับ ยกไหลไป เรียบร้อย เสิร์ฟวัดไปลูกนี้ทัดโอ้ยไม่ได้กินพี่โน้ตโอ้โหเรียบร้อย เสิร์ฟของพี่โน้ต เสิร์ฟวัดมาซูเปอร์กิฟเอ้ามีหลุด ยังยกได้ครับ โอ้ยยังติดเกี่ยวครับลูกนี้ พี่โน้ตครับเรียบร้อยโอ้สุดยอด
ก็ผมอยากเตะทีมชาติมานานแล้วราคาสี่ห้าร้อย
เสิร์ฟมาน้องโปเต้ ไหลไป แบบนี้โอ้ยไม่ให้ตกพื้นเลยแล้วผมใจคอครับผมขอ โอ้เสิร์ฟมา โอ้ไหลไป หน้าเน็ตแบบนี้ก็เรียบร้อยน้องโปเต้ครับลูกถนัดลูกชอบนะผม ซุปเปอร์กิฟครับ โอ้เสิร์ฟ
เกี่ยวเนี่ยเก็บไปเก็บเกี่ยวเนี่ยเก็บขวาขวา
โน้ต ยก อ้าวเต็มรอบครับโอ้พี่วัดซันแบ็คครับลูกนี้ ผมก็ไม่ทราบข้อมูลด้วยครับผมใครที่ ทราบข้อมูลก็ แจ้งด้วยนะครับผมตูน้องโปเต้ครับโอ้สดจีครับผมน้องโปเต้ครับ เสิร์ฟของ
ตี
ซุปเปอร์กิฟ เสิร์ฟเป่าเป่าลูกนี้ยังอยู่ หัวมาลูกนี้ลงโทษแน่นอนครับยกไหลไปแบบนี้ เรียบร้อย
เตะติดเกี่ยวถึงเข้าไปเนี่ย
ตัดยอดซุปเปอร์กิฟ โอ้โห ฟิตมากนะครับผมน้องโปเต้นะครับผมเสิร์ฟซุปเปอร์กิฟครับ เสิร์ฟเบาๆครับโอ้โหหลังเท้ายก
ที่เกี่ยวเลย
ตั้มโอ้โหก่อที่หนึ่งต่อหกครับ เกมเสิร์ฟพี่โน้ตเบาๆลูกนี้ครับ แบบนี้กินซุปเปอร์กิฟยากเหมือนกันครับ โอ้โหน้องโปเต้ครับ ติดเกี่ยวครับผม น้องโปเต้ครับโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหหน้าขวาสุดลูกนี้ครับพี่โน้ตเด้งตัว โอ้ยยังอยู่โอ้โหลูกนี้ ช่องกลางครับโอ้โหพี่โน้ต ยังยกได้ครับพี่วัดซันแบ็กโอ้โหเด้งตัวเตะลูกนี้ครับเรียบร้อย เสิร์ฟมา โอ้โหยกแบบนี้เด้งตัวเตะครับติดเกี่ยวโอ้โหซุปเปอร์กิฟ เกมเสิร์ฟซุปเปอร์กิฟครับ เสิร์ฟวัดมาพี่โน้ตยังยกได้ครับเด้งตัวเตะครับเรียบร้อย แพ้กันเยอะอยู่นะครับผม โอ้โหเสิร์ฟวัดมาครับผมยก ดูเด้งตัวเตะครับผมของพี่วัดซันแบ็กครับผมโอ้ พี่โน้ตเดี่ยวกับชิดบางพีนะผม ปั่นหยอดมาหลังเท้าโอ้โหยกดูเด้งตัวเตะ เสียครับผมโอ้โห ชอบวัดครับ
เขาเขามาซ้อมเดียวเรื่อยๆสิแพ้
พี่โน้ต ยกมาเด้งตัวเตะครับผมเรียบร้อยครับผมพี่วัดซันแบ็กครับผม แปดต่อห้าครับ เสิร์ฟ ยก เด้งตัวเตะครับเกี่ยวเอา พรุ่งนี้กิฟ
ไม่ใช่สี่ห้าร้อยนะอันเนี้ยสี่ห้าร้อยจริงๆแต่อันเนี้ยคนละสองร้อยห้าสิบ
โหตัดยอดดูหลังเท้าไม่ได้กินแน่นอนครับเด้งตัวเตะครับผมติดเกี่ยวเหมือนกันยกตั้งโอ้สุดยอดนะผมลูกนี้ครับเอา โอ้สมโอ้โหสามวันนี่เตะดีทุกลูกเลยครับผมว้าวพี่โน้ตไหลไปแบบนี้พี่วัดซันแบ็กติดเกี่ยวยกตั้งโอ้ ติดเกี่ยวกิฟนะผมเกมเสิร์ฟของซุปเปอร์กิฟครับ เสิร์ฟเบาๆลูกนี้โอ้โหหลังเท้ายกไหลไปเด้งตัวเตะ ติดเกี่ยวยังอยู่ โอ้โหลูกออกลูกนี้เอ้ายังรับได้ยก ตั้งเกี่ยวเอา โอ้โหลูกนี้ครับ เสิร์ฟเบาๆลูกนี้โหยังทันครับพี่วัด โอ้โหเรียบร้อยลูกนี้
เนี่ยเอาอีกแล้ว
ซูเปอร์กิฟครับช่องกลางครับพี่โน้ต โอ้โหยกเด้งตัวเตะครับ
ขนมครับเรียบร้อยครับผม โอ้
โอ้มามีให้ทุกแผล โดโด ตัดหยอดลูกนี้โอ้โหหลังเท้า ไม่ได้กินนะผม
เฮ้ย
เอาติดเกี่ยว
ไอ้นุ่นลากตีเองไง
ยังอยู่ ยกไหล เต้งตัวโอ้โห เสียผม โอ้โห
แม่ กำลังมา
สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ
เฮ้ย
โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้
เฮ้ยข้ามแล้ว โอ้โหฟาว
โอ้ เกือบ
เฮ้ยไม่ฟาวอ่ะ
โอ้
เรียบร้อยดีเสียปัน
โอ้ช่องกลางครับ สิบสองเท่าครับ
สามสิบสองนะครับ ที่พี่วัดตัวเดียวครับ
วัดมา ยก
ผีขวาแน่นอนลูกนี้เอ้ยโอ้
ติดเกี่ยวโอ้ยเกือบติดเกี่ยว โอ้
ใส่ทุกเหลี่ยม ตังไม่มีจ่ายเขาหรอก
โหเสิร์ฟกิฟหนึ่ง
มึงดูเนี่ยใครจะเกี่ยว
ไหล โอ้โหยังอยู่ ยกไป ตัดยอดกิฟโอ้โหลูกนี้ครับ โอ้ สุดยอดนะผมนี่ พี่วัดซันแบ็ก เอ้าสิบสาม
อย่างนี้ออกออกพี่โน้ตเชื่อผม
โอ้เสิร์ฟดีลูกนี้โอ้โห โอ้โหซูเปอร์กิฟครับ
เฮ้ยห้าสี่ มาหาไอ้โน้ตไม่ได้กินหรอก ก็มาหาไอ้วัดอ่ะ
เสิร์ฟพี่โน้ต ยก โอ้ย ลูกนี้
โอ้โหไม่เอา
เสิร์ฟเบาๆลูกนี้กิฟหลังเท้า
เว้ย
ยกไหลมาแบบนี้เอ้าติดเกี่ยวเอ้าเอ้าโอ้โอ้ ติดเกี่ยวพี่วัดนะผม สิบสี่เท่าครับสูสีมากครับเอ้า
พี่ พี่โน้ตแกแน่นจะตาย แต่พี่วัดแตก
เสิร์ฟมาช่องกลาง โอ้โหห่างหน่อย
เฮ้ย ออกโอ้โห
ลูกออกครับ โอ้ย